ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้หลายๆคนกำลังคิดเรื่องการทำบุญ อยากจะไปทำสมาธิ อยากจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะเดินทางไปคำชะโนดหรือไปไหว้พญานาค นะคะ กับคนในครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปเรียนต่อนะคะ ไปเรียนต่อหรือไปศึกษาอะไรข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงนี้ นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่อไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือบางคนอาจจะคิดอยากจะไปจำศีลหรือไปทำสมาธินะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่คิดอยากจะซื้อบ้านนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากเด็ก จะมีเด็กนำโชคมาให้นะคะ จะมีเด็กเอาเงินแล้วก็นำโชคมาให้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีเขียว สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เจ็ด หนึ่ง แปด นะคะ เจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ